เอื้องหมายนา ชื่อสามัญ Crab ginger Malay ginger ชื่อวิทยาศาสตร์ Costus speciosus Smith วงศ์คอสเตเซีย ชื่ออื่นๆ เอื้องช้าง เอื้องต้น เอื้องเพชรม้า เอื้องใหญ่ เป็นไม้ประเภทไม้ล้มลุก รูปร่างลักษณะ ไม้ล้มลุก มีเหง้าใต้ดิน สูง 1-3 เมตร ขึ้นเป็นกอ ใบเป็นใบเดี่ยว เวียนสลับรอบลำต้น รูปหอก กว้าง 5-8 เซนติเมตร ยาว 15-40 เซนติเมตร ปลายแหลม โคนใบมน สีเขียว ดอกสีแดง ออกดอกที่ปลายยอด รูปปากแตรสามกลีบ ผลรูปขอบขนาน แกมรูปสามเหลี่ยม แตกได้ เมื่อสุกเป็นสีแดง เมล็ดสีดำ การขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ดและเหง้า พบการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อินเดียตะวันออก จนถึงคาบสมุทรอินโดจีน พบตามชายน้ำและป่าดิบชื้นทั่วไป ออกดอกระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม เปลือกและผลมีรสฝาดมาก จะแก้ท้องเสีย ฟอกหนังสัตว์ ทำหมึก เมล็ดในผลรับประทานได้ ให้น้ำมันคล้ายอัลมอนด์